ครับอานนท์แสนน่านนะครับคุณผู้ชมครับอดีตประธานหมู่บ้านเสื้อแดงเนี่ยนะเขาก็โพสต์เฟซบุ๊ก
ค่ะ
ถึงเรื่องของรวมไทยสร้างชาติบอกว่าเท่ากับรวมพลคนรักลุงตู่ตัวจริงเสียงจริงเนี่ยไม่อิงแอบนี่ฮะเขียนยาวเลยนะก็บอกว่าแรมโบ้อีสานหรือว่าเสกสกลคนเคยแดงลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเองจากหลังมือเป็นหน้ามือจากขี้ข้ารับใช้นายใหญ่แดนไกลมาเป็นคนใกล้ชิดสนิทใจรับใช้ลุงตู่พร้อมดึงอานนท์แสนน่านและก็กลุ่มหมู่บ้านเสื้อแดงทั่วประเทศมาร่วมเป็นฐานกำลังตามแนวภูธรด้วยความเชื่อชอบความชื่นชอบศรัทธาในอุดมการณ์ของชายชาติทหารที่ชื่อว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่เป็นคนโคราชเหมือนกันทำให้แรมโบ้เปิดใจรับและกล้าเปลี่ยนแปลงตัวเองจนกลายเป็นคนละคนกับอดีตทุกวันนี้แรมโบ้อีสานได้ชื่อว่าคนรักลุงตู่ตัวจริงเสียงจริงพิสูจน์ให้เห็นได้ด้วยผลงานอันเป็นประจักษ์ในทุกคำพูดทุกการกระทำตลอดเวลาหลายปีที่ผ่านมาจนยากที่ใครจะครหาหรือว่ากล้าเลียนแบบ ชัดเจนว่าเป็นการกระทำที่ขึ้นเกิดขึ้นจากใจและไม่มีใครมาร้องขอให้ทำมันเกิดขึ้นจากการเคยหลงผิดและโดนนายเก่าหลอกก่อนได้รับโอกาสจากนายใหม่และเห็นแสงสว่างจนกลายเป็นว่ามาพบทางเป็นของตัวเองดูดีและมีคลาสมากยิ่งขึ้น ทุกเรื่องที่แรมโบ้ออกมากระทำการปกป้องรักษาเกียรติยศของลุงตู่ล้วนต่างเป็นเรื่องสำคัญและละเอียดอ่อนที่น้อยคนนักจะกล้าออกมาชนเพราะมันคือผลทั้งคดีและโดนฟ้องกลับมีผลทั้งทางการเมืองที่จะโดนฝ่ายตรงข้ามรังเกียจและหมายหัวจนหมดอนาคตทางการเมืองหากฝ่ายตรงข้ามลุงตู่กลับมามีอำนาจอีกครั้ง ที่ผ่านมาเสกสกลหรือว่าแรมโบ้มักออกมาหักเหลี่ยมโหดโทนี่หรือว่าอดีตพ่อแมวนายเก่าคนเคยรักแบบหักดิบไม่หักสุกแบบลวงลวงเหมือนใคร หลายๆคนด้วยการทะลวงไส้เน่านายเก่าแบบหมดไส้หมดพุงจนพรุนไม่มีชิ้นดี หากไม่ได้แรมโบ้คนนี้คงจะหาคนที่ออกมาสวนกับโทนี่แบบที่สนใจของสื่อมวลชนใหญ่ๆไม่ค่อยไม่ได้ค่อนข้างจะลำบากเพราะที่แรมโบ้เนี่ยมีตำแหน่งเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีจึงเป็นอะไรที่สื่อมองว่าใกล้ชิดนายกลุงตู่สุดๆแล้วนั่นเองหากเทียบผลงานของแรมโบ้ตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมาในการทำงานเป็นองครักษ์พิทักษ์ลุงตู่แรมโบ้ทำงานได้งานเกินผลงานรัฐมนตรีในรัฐบาลลุงตู่หลายต่อหลายคน หากเทียบการทำงานของสสในฝ่ายรัฐบาลแรมโบ้ทำงานได้มากกว่าสสพรรคร่วมรัฐบาลเกินกว่าครึ่งทั้งในเรื่องของการปกป้องรัฐบาลและการประชาสัมพันธ์ผลงานรัฐบาลของลุงตู่ว่ากันว่าชื่อรวมไทยสร้างชาติคือคำที่ลุงตู่ชอบใช้และแรมโบ้ขอลุงตู่นำมาใช้ตั้งชื่อพรรคโดยลุงตู่ไม่ว่าอะไรที่น่าสนใจและน่าติดตามยิ่งนักคือจะมีใครอีกมากมายหลาย เพียงใดหนอที่จะออกมาแสดงตนขอยืนเคียงข้างสนับสนุนลุงตู่อย่างจริงใจไม่เสแสร้งแกล้งรักอยู่ที่พรรครวมไทยสร้างชาติกับแรมโบ้คนเคยแดงคนนี้
ค่ะ
นี่ฮะ
ต้องบอกว่าขณะนี้นะคะทางด้านของเอ่อคุณแรมโบ้เองเนี่ยไปเจอกับผู้สื่อข่าวและผู้สื่อข่าวก็ถามนี่แหละว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยเรื่องของที่ทำการพรรคอยู่ไหนอย่างไรมีการพูดคุยกับลุงตู่หรือยังคุณแรมโบ้ก็บอกว่าวันนี้เข้าไปพูดคุยกันลุงตู่ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะส่วนเรื่องของพรรครวมไทยสร้างชาติต่อไปจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวจะมีการมาเปิดเผยถึงรายละเอียดด้วยค่ะ
อืมเอานะฮะสรุปสั้นๆครับกรณีที่มีการไปยื่นเนี่ยนะฮะขับไล่แอมเนสตี้อินเตอร์เนชั่นแนลนะฮะ ประจำประเทศไทยเนี่ยคุณผู้ชมล่าสุดนั้นเนี่ยนะครับคุณอานนท์แสนน่านนำทีมสี่ภาคยื่นรายชื่อให้กับคุณแรมโบ้เรียบร้อยนะฮะหนึ่งล้านสองแสนรายชื่อแล้วก็เตรียมยื่นให้กับกระทรวงมหาดไทยวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์นี้เพราะต้องการให้องค์กรนี้เนี่ยออกไปจากประเทศไทยได้แล้วตอนนี้รายชื่อครบแล้วนะฮะ
ค่ะ
หนึ่งล้านสองแสนชื่อก่อนหน้านี้บอกหาหนึ่งล้านตอนนี้ได้ล้านสองแสนนะ
ตอนนี้ ใช่ค่ะ
ยื่นเรียบร้อยแล้วครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราพักกันก่อนสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้า